สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาทำเมนูแกง หมูใส่มะเขือนะจ๊ะคะ <laughs> แกงหมูใส่มะเขือนะทุกคน ฝรั่งก็ทำเช่นเดิมเนาะ ตอนแรกป้านุชไม่ได้ทำคลิปไงป้านุชไปดูบอลเพิ่งจะกลับมาเนาะ แกบอกให้มาชิม ก็ป้านุชก็เลยมาชิม แต่เขาจะใส่กะเพราไงทุกคนเนี่ย แกงหมูใส่มะเขือทุกคน หน้าตาน่าทานอยู่นะคะ ดูหมูเขาหั่น นางหั่นชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ยทุกคนชิ้นใหญ่มาก
Show you me.
ชิ้นใหญ่มากทุกคนดูนะ ใส่มะเขือแค่หน่อยเดียวเนาะมีแต่หมู ป้านุชจะชิมนะคะ นี่เนาะ เขาให้ป้านุชมาชิมเนี่ย อร่อยแล้วนะทุกคนอร่อยแล้ว อร่อย เดี๋ยว จะให้เดือดก่อน เดือดสักหน่อย ป้านุชก็จะเทกะเพราใส่ไปละ ใส่กะเพราลงไป เราก็ ให้เขาเดือดทุกคนจะได้หอมๆเนาะ ถ้าใส่แล้วก็เอาขึ้นเลยจะไม่หอมเนาะทุกคน ใส่กะเพราต้องใส่ให้สุกให้กะเพราสุก บางคนเขาไม่ใส่ให้สุกอะทุกคนเขาแค่ฉาบๆนะ มันจะไม่หอม สักแป๊บหนึ่งก็จะหอม อร่อยแล้วนะทุกคนหอมหอมดูนะ ใส่กะเพราไปเมื่อกี้เริ่มหอมละ เคี่ยวอีกหน่อยให้เขาหอม เน้นเลยเคล็ดลับใครก็เคล็ดลับมันเนาะทุกคนจ๋า ใส่ ใบกะเพรานี้ต้อง ให้เขาเดือดไปเลย จะได้หอมชื่นใจ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปทานอาหารเลยนะทุกคน เสร็จแล้วจ้า